สวัสดีครับพี่ๆน้าๆสายตกหมึกทุกท่านนะครับอยู่กับผมในช่องตกหมึกหาเพื่อนโมครับ วันนี้ มาเจอบรรยากาศน้ำเช้าบ้างครับ แต่ว่า ลมดีน้ำดีครับผมแต่ว่าน้ำตายครับ ปวดขมับเลยผม ไม่รู้ว่า จะมีผลงานหรือเปล่านะครับยังไงก็ ฝากพี่ๆน้าๆติดตามรับชมด้วยนะครับว่าคลิปคลิปนี้นี่ จะโดนตัวหรือเปล่านะครับตัวผมเองยังไม่มั่นใจเลยครับ เพราะว่าผม มาช่วงเวลาน้ำตายทีไรเนี่ย ไม่ค่อยจะได้ตัวครับหมึก หมึกค่อนข้างจะเคี่ยวครับไม่ค่อยจะมาโฉบกินสักเท่าไหร่ครับ ก็เดี๋ยวไป รอดูครับ ว่าจะเป็นไงบ้างครับคลิปคลิปนี้ นี่คลิปนี้ผมใช้ โยของค่ายชาวเลครับในการ ตกหมึกในคลิปคลิปนี้ครับ กินยังไงครับเนี่ยนิ่มๆเลย กินแบบนิ่มๆ ชาวเลครับนี่ ชาวเล สองจุดศูนย์ มากินยังไง มากินแบบอมๆไว้ครับหนักๆตื้อๆครับตัวนี้ โอเคหาแต้มต่อไป เฮ้ยอุ้ย เอ้า จามปุ๊บหมึกจับปั๊บอะไร เฮ้ยอุ้ย เอ้า จามปุ๊บหมึกจับปั๊บอะไรครับเนี่ย โอเค โอเคครับทุกคนนี่ ดมยาดมอยู่หมึกจับเลยโอเคครับ เกาะหัวมาเลย อย่างกับเตรียมกันมาเลยครับอพอผมจามปุ๊บ หมึกจับปั๊บใส่ซาวจามดีใส่ซาวจามดีๆนี่เอง โอ้ ดวงครับแบบนี้ อือโอ้โห กินยังไงวะเนี่ย กำลังมองดูเรือฝั่งทางด้านขวามือผ่านผมพอดีเลยครับ อุ้ย ตัวใช้ได้เลยตัวนี้ ตัวสวยสวย นี่ ชาวเล สองจุดศูนย์ ครับ เก็บเก็บ รีบตีใหม่ครับเผื่อเจอคู่มันครับ มากินไม่ไกลนะครับตัวเนี้ยมากินแบบแถวๆข้างหน้าเลยครับ สงสัยมันคงจะตามมา โอ้ ตกตกอยู่ครับคลื่นมาจากไหนครับเนี่ยทุกคน คลื่นซัดแรงมากอะ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับดูดิครับ เห็นไหม ดูดิ คลื่นมาเป็นลูกเลยทุกคน เอ้าดิโอ้โหคลื่นมาพร้อมหมึกนี่เอง โดนโดนโดน แจ่มดีครับแบบเนี้ย อุ้ยเดี๋ยวตัวนี้จะหลุดครับติดนิดนึง ไม่นิดนะครับนี่ อืม ชาวเล สองจุดศูนย์ วันนี้ถือว่า ค่อนข้างจะ ทำได้ดีครับผมเพราะว่าผมมาตอนที่ช่วงน้ำมันตายใช่ไหมครับ แล้วก็ ตอนนี้รู้สึกว่า มันจะมีคลื่นครับไม่รู้มันมาได้ไงครับเนี่ย ตอนแรกทะเลเรียบเลยนะ ถ้าทุกคนดูต้นคลิปตั้งแต่ตอนแรกอะ เรียบเชียบเลยครับ อยู่ดีคลื่นมาจากฝั่งทางทางขวาผม ค่อยๆนูนขึ้นมาเรื่อยๆ ผมว่ามันคลื่นอะไรมันคลื่นเรือเหรอ เรือก็ผ่านไปสักพักนึงแหละ โอ้โหแรงมากครับ มาพร้อมหมึกเลยครับทุกคน โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้หมึกไป สี่ตัวแล้วมั้งครับเนี่ย ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ต้องบอกว่าโชคดีเลย เดี๋ยวค่อยมารอลุ้นต่อครับว่าจะโดนเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ วันนี้หมึกจะค่อนข้างที่จะกินแบบห่างนะครับไม่ได้กินแบบ ถี่เหมือนทุกครั้งที่ผมออกมาตกครับ มันก็จะแบบห่างๆแต่ก็ยังได้ตัวครับ ตอนนี้น้ำ ทะเลตรงนี้ก็เริ่มไม่เรียบแล้ว เริ่มแบบกระแทกกระแทกแล้วครับตอนนี้ก็น้ำจะออกสีออกขุ่นๆแล้วครับทุกคน เจอคลื่นเมื่อตะกี้นี้ไป โอ้ ไม่โดนตัวครับไม้นี้ รู้สึกว่า จะไม่โดนตัวแล้วครับทุกคน นี่ผมก็ ตีไปอยู่หลายไม้แล้วครับ ตอนนี้ยังไม่รู้สึกว่าหมึกจะมาจับเลย คิดว่าหมึกน่าจะออกจาก โซนแถวนี้แล้วครับ เดี๋ยวจบ ไม้นี้เดี๋ยวผมพาไปดูผลงานคลิปคลิปนี้ครับผม ได้หมึกไป สี่ตัวครับก็ถือว่า ตัวสวยอยู่นะครับวันนี้หมึกค่อนข้างที่จะเคี่ยวครับไม่ ไม่ค่อยวิ่งมาจับดีสักเท่าไหร่ครับ ก็นานๆทีได้ตัวครับผม ไม่ถือ ไม่ไม่ถึงขั้นว่า กินดีครับ เรามาตอนช่วง น้ำตายด้วยครับ ก็ถือว่ายังโชคดีอยู่นะครับ วันนี้ก็จะใช้โย ชาวเลครับ สองจุดศูนย์ ครับสีนี้สีเดียวเลยไปเดี๋ยวผมพาไปชมผลงาน วันนี้ครับในผลงานวันนี้ครับ ได้หมึกไซส์ไม่ขี้เหร่เลยนะครับนี่เห็นไหม ได้ไปสี่แต้ม แต่เดี๋ยวคลิปนี้ผมคงจะต้องขอตัวกลับบ้านแล้วครับ นี่ ยังไงก็ฝากพี่ๆนะนะช่วยกดติดตามให้กับช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่า ก็อย่าลืมกด ถูกใจให้กับช่องด้วยนะครับคลิปนี้ผมไปแล้วครับขอบคุณมากครับ